สวัสดีครับเพื่อนๆนักตกปลาและทาสแมวที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมีสาระให้เพื่อนๆนะครับ <laughs> หลังจากที่ไม่มีสาระก็หลายคลิปนะครับ นี่เอ้ยทักก่อนทักก่อนแล้ว อ่าตัวเนี้ย เดี๋ยวก่อนแนะนำให้รู้จักก่อนนะ เออไอตัวเนี้ยชื่อชิฟูนะพี่ชิฟูนะครับ เป็นแมวเพศผู้นะครับ แต่ตอนนี้ไม่ผู้ละเป็นขันทีละ <laughs> ตัวนี้อายุประมาณห้าปีนะครับ อ่าเป็นแมวแมวเปอร์เซียนะแมวเปอร์เซีย อ่าทักทายเพื่อนๆหน่อยแล้ว ทักทายก่อนแล้ว ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไม่ต้องทำหน้าบึ้งตลอดเวลาเลยอะลูก <laughs> นี่เขาตัวใหญ่นะเขากินเก่งนะเขากินปลาได้เยอะมากนะสวัสดีแล้วสวัสดีสวัสดีเพื่อนๆก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> ก็วันนี้เดี๋ยวผมจะ มาบอกมาแนะนำนะในแบบของผมนะฮะวงเล็บไว้เลยว่าในแบบของผมนะ ก็คือมาหลังจากที่เราตกปลาเสร็จ ไม่ว่าจะเป็นน้ำจืดน้ำเค็มนะครับแต่ว่าจะเน้นเป็นน้ำเค็มนะเป็นหลัก ก็คือวิธีการ ดูแลรักษาเบื้องต้นเนาะ อย่างเมื่อเช้าเนี่ย <laughs> ผมบอกตามตรงเลยว่าแวบไปตกมาแป๊บหนึ่งนะไปตกไมโครจิกมาแป๊บหนึ่ง ไม่ประสบความสำเร็จนะครับ <laughs> ก็ เดี๋ยวก็เลยว่าจะ มาแนะนำเพื่อนๆในการรักษา รอกแล้วก็คันตกปลาที่เรารักที่เรารักนะครับว่า แบบของผมเนี่ยทำแบบไหนนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน อย่างที่ผม ต้องมีนะครับก็มีมีถังน้ำนะเอาไว้ใส่น้ำเปล่านะครับแล้วก็ผ้าผ้านี่เป็นแบบผ้านุ่มๆนะที่ไม่ใช่ขนกระด้างนะฮะแบบผ้าเช็ดรถแบบนุ่มๆอ่ะ อ่าเพราะว่าถ้ามีขนที่มันกระด้างแข็งๆแล้วมันจะทำให้รอกเรามีรอยได้นะอ่าแล้วผมก็เอาไปเอาน้ำก่อนไปเอาน้ำก่อน ก็น้ำใส่นะครับน้ำใส่กระป๋องทีนี้สมัยสำหรับล้างเหยื่อนะ เอาไว้นิดเดียวพอ ส่วนอันเนี้ยผ้าเนี่ยผมก็จะชุบน้ำก่อน อ่าชุบน้ำให้มันเปียกๆให้มันเปียกพอเปียกแล้วผมก็จะเอาซันไลต์นะครับ ซันไลต์นี่นี่นี่แค่นี้พอแล้วก็ขยี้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 ฮะ อ่า แค่นี้ฮะ หมาดๆนะไม่ต้องไปบิดออกนะฮะเอาอย่างนี้เลยเอาแฉะๆนิดนึงนะฮะ อ่าเดี๋ยวผมมาแนะนำอุปกรณ์ที่ว่าที่ผมใช้ล้างรอกนะครับ หลังจากที่ตกปลามานะฮะถ้าเป็นน้ำเค็มนะโดยเฉพาะน้ำเค็มเน้นเลยนะฮะเพราะว่าอย่าดูถูกน้ำเค็มนะ น้ำเค็มเนี่ยแรงนะครับคือเวลาเราตกมาเนี่ยแล้วเราไม่ล้างเลยเนี่ยอย่างคันอย่างอะไรพวกเนี้ย โดนน้ำเค็มมาเนี่ยถ้าเราทิ้งเอาไว้นะโดนโดนอากาศโดนอะไรพวกนี้มันทำให้เกิดสนิมเขียวนะครับ <coughs> สนิมเขียวเนี่ยมันจะเกาะตาม ตามขอบไกด์ตามอะไรพวกเนี้ย อ่าพอถึงเวลาจุดจุดหนึ่งแล้วพวกนี้สนิมเขียวพวกนี้มันมันจะกัดกร่อนนะ มันแล้วทำให้พวกนี้ เสียหายนะครับพวกไกด์วงไกด์อะไรพวกนี้ อ่าเพราะนั้นเราต้องต้องทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากที่เราไปตกน้ำเค็มมานะส่วนน้ำน้ำจืดอ่ะมันไม่เท่าไหร่หรอกน้ำจืดอ่ะเราพอเราตกเสร็จเรามาล้างๆเช็ดๆก็จบละไม่ต้องอะไรมากมายฮะไม่ต้องดูแลมากแต่น้ำเค็มนี่เน้นเลยอ่ะ อย่างนี้ผมมีนะผมก็จะมีสว่านนี่นะสว่านมือเนี่ยฮะเพื่อนถามบางคนว่าเอามาทำไมอ่ะเดี๋ยวทำให้ดูนะครับมันมันช่วยทุ่นแรงเราได้นะครับ แล้วก็ อันนี้ อ่าน้ำมันลูกปืนนะครับอ่าใช้ยี่ห้อดีๆหน่อยนะเพราะว่าถ้ายี่ห้อแบบอ่าคือ เราซื้อครั้งเดียวนะมันใช้ได้นานนะใช้ได้เป็นปีเลยครับเพราะใช้นิดเดียวจริงๆอ่าก็เลือกยี่ห้อดีๆหน่อยแล้วก็อ่าจาระบีนะฮะก็เหมือนกันนะเอาจาระบีที่ค่อนข้างมีคุณภาพหน่อยนะเพราะมันก็ใช้ได้นานอ่ะโอ้โหกระปุกหนึ่งนี่ใช้สองสามปีไม่หมดเลยนะครับซื้อทีเดียวซื้อทีเดียวอืมแล้วก็พู่กัน อ่า แล้วก็อ่าทิชชู่นะฮะทิชชู่อ่อนๆนะ ทิชชู่บางๆ แล้วก็แล้วก็ผ้าที่ผมไปชุบน้ำซันไลต์มานะครับประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวมาดูวิธีล้างผมกันนะครับอ๋ออีกอันหนึ่งผมลืมบอกไปก็คือเจ้าตัวนี้ อันเนี้ยซื้อได้ใน Lazada นะครับไอ้เครื่องกอสายเนี่ยที่กอสายเนี่ยมันทำให้เราล้างรอกได้เร็วขึ้นถ้าเราโมแต่ใช้มือหรือว่าเอามาผูกกับอะไรแล้วมันมันช้านะใช้ตัวเนี้ยทุ่นแรงได้เยอะนะครับไม่กี่บาทเอง ร้อยกว่าบาทเองอันเนี้ยอืม อ่ะมาดูกันเริ่มต้นเลยนะที่ผมล้างนะทำไงนะครับ อย่างแรกผมก็แกะอันนี้ก่อน แกะไอ้ตัวล็อก ล็อกไอ้เนี่ยไอ้ตัวที่ใส่สายเนี่ยครับ นี่ผมก็แล้วก็หานี่นะแกนแกนที่เป็นแกนไขควงอ่ะยาวๆอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วผมก็จะเอามาใส่ตรงนี้แทน อ่า ผมก็จะล็อกแบบนี้ มันก็จะมีประโยชน์ มันทำให้เรางานเรามันเร็วไงถ้าเราล้างรอกอ่ะมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันบางคนมันช้านะ อ่ายิ่งถ้าล้างทุกวันด้วยแบบผมนะทุกครั้งที่ผมตกเนี่ยผมล้างอย่างนี้ทุกวันเลยนะ เออผมยอมเสียเวลาหน่อยแต่ว่าเราก็จะทำให้ เอ่อคันกับรอกที่เรารักเนี่ยมันก็จะ อยู่ได้นานขึ้นนะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้อ่า แบบนี้นะแบบนี้นะอ่า จากนั้นก็ ประกอบคันรอกกับคันเข้าไปเลยนะครับ เอาแค่ท่อนเดียวพอนะ ถ้าเพื่อนมีคันสองท่อนอ่ะ เอาแค่ท่อนเดียวพอนะครับ อีกท่อนหนึ่งไม่ต้องใส่เข้ามานะ มันยาวเกะกะ เราก็ใส่ในวงไกด์เลย ร้อยมันไป อย่างนี้ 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 แล้วก็ตั้งพิงไว้ก่อน ตั้งพิงไว้ก่อน โอ้ย แล้วก็ เอามา ผูกใส่นี่ตรงนี้นะครับ เอามาร้อยใส่ ที่กอสายนะ ที่กอสายคิดเองนะฮะ อย่างนี้ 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 อ่า ให้มันอยู่อ่ะ จากนั้นก็ หมุนไปนิดนึง อ่า พอมันเป็นอย่างนี้แล้วนะ อ่า มันไม่หลุดแล้วนะ เราผ้าที่เราชุบซันไลมาเมื่อกี้ แล้วเราก็จับอย่างนี้เลยนะครับ จับแล้วก็บีบแน่นๆเลยนะ คือเอาให้ให้ให้น้ำซันไลมันโดนสายนะครับ จากนั้นก็กอเลยฮะ เนี่ยที่ผมบอกว่ามันมันช่วยทุ่นแรงเราได้ก็ตรงนี้แหละฮะ เพื่อนๆคนไหนที่มีแล้วก็ไปประยุกต์ใช้เอานะครับ คือถ้าเรากอด้วยมือเนี่ย แต่ก่อนผมก็กอด้วยมือ โอ้โห เหนื่อยฮะ นานนานยิ่งสายแบบใส่มาเยอะๆนะ สองร้อยเมตรนี่โอ้โห กอทีนี้มีสิบนาที ยี่สิบห้านาทีบวกนะฮะ เมื่อยมือนะครับ อ่ะ แล้วก็มากอออกจากลอกให้หมดเลยนะครับ อ่ะ หลังจากที่เรากอออกจากลอกเราหมดแล้วนะ สาย P สาย พี อี นะครับ อ่ะ แล้วก็ ข้างในเนี่ยสำคัญนะฮะ ก็คือว่าที่เพื่อนๆหลายๆคนบางคนที่ว่าโดน เอ่อ สปูลโดนน้ำกัดเนี่ย ก็เพราะสาเหตุนี้แหละครับ ก็เพราะว่าน้ำเค็มนี่แหละหลักๆนะ ก็คือสาย พี อี เนี่ยมันก็เป็นสายผ้าชนิดนึงอ่ะ มันจะอมน้ำ พอเราเอาไปตีตกปลาทะเลแล้วอ่ะ ถึงเอ๊ะ ไอ้ข้างในมันข้างในมันไม่เปียกมั้ง มันเปียกนะฮะ ก็คือสายเราตีไปมันอมน้ำมาเนี่ย มันก็จะค่อยๆซึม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 ไป จนในที่สุดมันก็ไปถึงขอบสปูลนะ แล้วมันก็ทิ้งเอาไว้เนี่ย มันก็เกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันอะไรของมันนี่แหละ แล้วทำให้เกิดนั่นแหละน้ำกัดสปูลนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมก็จะเอาไอ้ผ้าที่ชุบสไลด์เนี่ยเช็ดนะ แล้วผมก็จะเอาทิชชู่นะ เช็ดข้างในสปูลนะครับ ความสะอาดมัน เอาไว้แห้ง เอาไว้แห้งนะ อืม แล้วก็ตั้งไว้ก่อน ประมาณนี้ประมาณนี้พอมันแห้งพอเช็ดสะอาดหมดแล้วนะครับ อ่าอ๋อผมลืมบอกไปมีตัวหนึ่งก็คือสเปรย์ซิลิโคนนะครับ เพื่อนๆก็ลองไปหาเอานะมันมีหลายยี่ห้อนะบางตัวถูกบางตัวแพงนะผมใช้ตัวถูกนะครับผมก็ลองผมใช้มาหลายปีแล้วล่ะไม่เคยมีปัญหานะไอ้ยี่ห้อเนี้ยไอ้ยี่ห้อ ใน Lazada นะมีขายกระป๋องละหกสิบกว่าบาทเองนะครับผมก็จะฉีดข้างในก่อน อ่า แค่นี้แค่นี้ เสร็จแล้วนะ ที่สำคัญก็คือว่าเราต้องเอาไป ตากแดดนะฮะแต่ถ้าเราไม่มีแดดนะผมก็จะใช้ เป็น หลอดไฟหลอดไฟที่เป็นหลอดแรงเทียนนะฮะสี่สิบประมาณสี่สิบวัตต์อย่างเงี้ยผมก็ตั้งทิ้งไว้อย่างเงี้ย อ่าสักประมาณห้านาทีพอให้ตรงที่เราฉีดสเปรย์ฉีดไปมันเคลือบก่อนให้มันแห้งก่อน เพราะว่าพอฉีดไปแล้วมันจะเป็นชั้นฟิล์มนะพอมันแห้งมันเป็นชั้นฟิล์มมันจะปกป้องเอ่อ รอกเราได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ เราทิ้งไว้ห้านาทีแป๊บเดียวแป๊บเดียว หลังจากที่เรา ตากรอกเอาไว้ก่อนให้มันแห้งก่อนเราก็มาจัดการเหยื่อนะครับอ่าเหยื่อตัวไหนที่เราเอาไปโดนน้ำเค็มมาวันนี้ เราก็แช่น้ำไว้เลย แช่น้ำไว้เลย วันนี้ตกไปตกไม่นานนะเมื่อเช้าตกแค่มาชั่วโมงกว่าครับ เห็นมันเงียบๆน้ำมันขุ่นนี่แหละน้ำมันไม่น้ำมันไม่ใสอ่ะ หรือผมกากนี่แหละ <laughs> เราก็แช่น้ำทิ้งไว้เลย ไม่ต้องสนใจฮะเราก็มา ล้างในส่วนของคันเบ็ดอะไรพวกนี้ที่เหลือ เราก็มาเช็ดเอาเนี่ยไอ้น้ำชุบซันไลต์เราเช็ด เช็ดเสร็จแล้วก็เอาทิชชู่ตามฮะเอาทิชชู่ตาม แค่นี้ คันเบ็ดก็เหมือนกันคันเบ็ดนี่สำคัญนะ ถ้าเพื่อนๆลงทะเลบ่อยๆเนี่ย ถ้าเราไม่เช็ดไม่ล้างมันนะครับเราทิ้งเอาไว้นะมันจะเกิดสนิมเขียวโอ้สนิมเขียวนี่แรงนะสำหรับน้ำทะเลเนี่ย แรงนะฮะมันจะทำให้วงไกด์เราขาดนะแล้วก็มันก็จะหลุด ทีนี้ก็ถ้าถ้าหลุดที่บ้านไม่มีปัญหาแต่ถ้าไปหลุดหรือว่า ไปขาดตอนที่เรากำลังตกแล้วก็แหมกำลังมันๆเนี่ยโอ้โหเสียอารมณ์เลยนะ เราต้องคอยเช็คดูนะครับ เพราะถ้าเป็นไกด์แบบแพงๆอย่างพวกไกด์ฟูจิอะไรเงี้ยเปลี่ยนตัวหนึ่งไม่ถูกนะ พอสมควรนะราคา แล้วก็เอาเนี่ย น้ำสไลด์นะครับเช็ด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  อ่าเช็ดเสร็จเราก็ เอาทิชชู่ตามเลยครับ เพื่อนๆลองไปดูนะคันเบ็ดของตัวเองอ่ะเอาไฟเอาไฟส่องเลย ว่าเริ่มมีสนิมเขียวกันหรือยังนะครับ เอาให้เลี่ยมฮะเอาให้เลี่ยม ส่วนมากจะน้ำเค็มอาจจะเป็นเร็วนะครับ น้ำทะเลนี่ดูถูกไม่ได้นะฮะกัดทะลุหมดนะฮะ อ่า เรามาลองส่องไฟไล่ดูกันนะตรงไกด์ว่าเรามีสนิมเขียวไหม ก็ลองไล่ๆดูเลยครับ อ่าอันนี้ยังไม่เป็นนะ อ่า อันนี้ ยังนะยังยังยัง ไล่ไล่ส่องดูนะครับ อ่าถ้า ยังไม่เกิดสนิมเขียวก็โอเคครับ แต่ถ้าเป็นสนิมเขียวเราปล่อยทิ้งเอาไว้เนี่ยไกด์ไกด์ขาดนะฮะ เป็นรอยตามดอ่ะถ้าเป็นสนิมเขียวจะเป็นแบบตามดยิบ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  อ่าถ้าโอเคแล้วก็ ทิ้งเอาไว้ฮะไปจัดการลอกต่อ ทิ้งไว้ประมาณห้านาทีนะพอชั้นฟิล์มเนี่ย เอ่อที่สเปรย์ซิลิโคนที่เราฉีดไว้นะมันมันแห้งนะมันจะเป็นชั้นฟิล์มเคลือบนะครับ ในจุดที่เราฉีดไว้ จากนั้นก็แกะออกเลยนะฮะแกะออกเลย แล้วไปใส่ตัวแท่น ที่จับของมันนะครับ อ่ะ ไอ้ตัวนี้แหละ กรอบกลับเข้าไป คือถ้าถ้าทำคล่องๆแล้วอ่ะแป๊บเดียว ผมบอกได้เลยที่ผมทำให้ดูไงมันก็เลยจะดูเหมือนเอ๊ะทำไมมันช้าจังแต่จริงๆแล้วผมทำแป๊บเดียวนั่นแหละ ไม่นานไม่นานลอกตัวหนึ่งล้างสิบนาทีก็เสร็จแล้วครับ เสียเวลานิดนึงนะ แต่ผมว่าคุ้มอ่ะมันอยู่กับเราได้นานนะครับ แล้วถามว่าแล้วเอ่อภายภายในล่ะภายในไม่ต้องสนใจนะฮะ ภายในถ้าไม่มีความชำนาญอย่าไปยุ่งกับมันนะครับ <laughs> ข้างในนี่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนนะฮะยังเขาวงกตนะครับ บางคนแกะมาแล้วประกอบไม่ได้นะบางหรือบางคน แกะมาแล้วประกอบไปเอ้าทำไมมันเกินมาอะไรอย่างนี้โอ้ใส่ไม่ครบนะเดือดร้อนต้องไปให้ช่างประกอบให้คือ สำหรับผมนะผมจะใช้วิธีนี้ก่อน ใช้ไปเลยเรื่อยๆสักพักใหญ่ๆเลยคือผมจะไปหาช่างก็ต่อเมื่อผมรู้สึกว่าผมหมุนแล้ว มันเริ่มเอ่อ สะดุดหรือขึ้นมือ อ่าอันนั้นอ่ะมันจะมี มีปัญหาเกี่ยวกับลูกปืนหรืออะไรละหรือเฟืองละเฟืองนี่ยากเลย แต่ถ้าลูกปืนอ่ะมันยังมันได้อยู่ถ้าแบบมันเพิ่มเริ่มมีอาการนะเราไปให้ช่างนะเขาจะมีเครื่องเครื่องสั่นแหละอะไรของเขาเนี่ยมันทำให้พวกสนิมอะไรพวกนี้มันหลุดลูกปืนเรากลับมาใช้ได้อีกทีนะครับ จากนั้นก็ กอเข้ากอเข้าลอกเลยฮะ อืม ผมก็ทำอย่างนี้แหละ ปึ๊บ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  แล้วมันก็จะแน่นด้วยตึงด้วย ไอตัวเขี่ยสายเนี่ยไอตัวช่วยช่วยกอสายเนี่ย อ่า แล้วสายเรามันก็จะตึงแน่นเปี้ยอ่า อ่ะเดี๋ยวกอใช้เวลากอแป๊บนึง กอสายเข้ารอกเสร็จแล้วนะ แล้วก็อ่ะ อ่ะล้างคันเบ็ดในส่วนที่คันที่ด้ามที่ยังไม่ล้างนะครับเราก็เช็ด เช็ดเลย เสียเวลาแป๊บหนึ่งครับอยู่ได้นานครับเชื่อผม แล้วก็เช็ดเลยครับ โดยเฉพาะตรงเล็งตรงไกด์ไว้นะฮะตรงไกด์สำคัญนะครับ อ่า ตรงไหนที่เป็นสแตนเลสหรือเป็นอะไรพวกนี้ เอาให้เลี่ยมครับเอาให้เลี่ยม อืมจากนั้นแล้วนะ เอาสเปรย์ซิลิโคนเนี่ยฉีดตรงวงไกด์ครับ อ่า ฉีดเอาแค่ไกด์นะคันไม่ต้องนะฮะเดี๋ยวมันลื่นนะ เอาแค่ตรงวงไกด์อย่างเดียว ให้มันมีชั้นฟิล์มไปเคลือบนะฮะเวลาลงน้ำต่อไปก็ยังช่วยได้เยอะนะครับ อืม แต่เราเอาไปตากแดดฮะเอาไปตากแดดทิ้งเอาไว้ครับ ถ้าไม่มีแดดก็ใช้หลอดไฟเหมือนที่ผมว่าแต่คันมันจะใช้แดดดีกว่า พิงแดดเอาไว้อย่างนี้ครับแล้วก็ไปจัดการลอกต่อครับ จากนั้นก็ เอาสปูนออกมาครับเอาแขนออกมา แล้วก็เช็ดเลยครับเอาชุบน้ำซันไลต์ของเราเนี่ยเช็ดเลย ข้างในไม่ต้องไปแกะนะฮะ <laughs> ถ้าคนไม่เป็นนะนะข้างไหนไม่ไม่ไม่เคยแกะไม่อะไรแนะนำว่าอย่านะฮะ ใส่ไม่เป็นนี่งานงอกเลยนะจากว่าไม่ต้องเสียเงินนี่เสียเงินเลยนะครับ อย่าไปยุ่งกับมันครับข้างในอ่ะเอาเป็นหน้าที่ของช่างเขาดีกว่าครับผู้ชำนาญการดีกว่านะครับ เสร็จแล้วก็เช็ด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  ถามว่าไม่โดนน้ำเค็มต้องเช็ดหรอ เช็ดไปเถอะครับ <laughs> เราไม่รู้หรอกและทะเลมันมีไอทะเลนะมันมีละอองทะเลนะครับ เราอาจจะโดนโดยที่เราไม่รู้ตัวก็ได้นะฮะแต่ว่าก็เช็ดเช็ดไปเถอะครับ เสียเวลาแป๊บเดียวฮะรอกเรา ถ้ายิ่งรอกแพงๆนะฮะเราต้องรักษาให้ดีนะครับ เดี๋ยวเวลาตอนเราเดือดร้อนนะมันจะขายได้ราคานะฮะ ถ้าไม่ดูแลมันจะ มีรอยน้ำกัดที่สปูนเนี่ยเอาเอาง่ายๆรอกแพงๆนี่ราคาหายไปเยอะหายเป็นพันนะครับ <laughs> แล้วก็เช็ดนะฮะเช็ด เช็ดแค่เราภายนอกครับ เราเราเน้นแค่ภายนอก ภายในเราไม่ต้องสนใจฮะ ถ้ามันเริ่มขึ้นมือเริ่มอะไรแล้วเราค่อยส่งครับ อืม อ่า อย่างนี้เสร็จแล้วเราก็เอาทิชชู่ฮะ ไล่เช็ด เช็ดกลับครับ อย่าใช้อย่างอื่นนะ ใช้ผ้าแบบที่มีขนแมวเช็ดแรงๆนี่เป็นรอยขนแมวเลยนะ ราคาหายอีกนะครับ เช็ดครับ เช็ด เช็ด ต้องเช็ดนะฮะ เพราะว่าสไลด์มันก็เป็นคราบนะฮะ มันอาจจะไม่เป็นไรแต่มันเป็นคราบนะฮะ เราใช้ทิชชู่เช็ดซ้ำไป เอาคราบออกนะครับ คราบมัน คราบน้ำ คราบอะไรพวกนี้เอาออก ในร่องเนี้ย ในร่องเอ่อโล โลไอ้เนี่ย ร่องเกี่ยสายเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ยสำคัญฮะ เพราะว่ามันเป็นจุดรับ จุดรับน้ำ จุดรับน้ำจุดแรกเลยฮะ ไอ้ตรงเนี้ยสำคัญเลย ไอ้ตรงตัวเกี่ยสายตรงเนี้ย สายมันเข้าตรงนี้ก่อนเลยนะครับ หลังจากที่เราคิดว่าเราเช็ดสะอาดแล้วนะ อ่ะ ต่อไปก็ถึงขั้นตอนสำคัญนะครับ ในการใช้น้ำมันลูกปืนนะครับ ผมจะถ้าตัวลอกอ่ะ ผมจะหยดแค่สามจุดเท่านั้นนะ แล้วสำหรับบางยี่ห้อด้วย อ่า ถ้าอย่างตัวเนี้ยมันเป็นไดว่าเนาะ อ่า มันต้องดูว่ามันเป็นแม็กซิลหรือเปล่า ต้องดูว่ามันเป็นแม็กซิลไหม คือถ้ามันเป็นแม็กซิลเนี่ย เราไม่ต้องหยอดนะ ข้างในเนี้ย เพราะว่าหยอดไงก็ไม่มีผลครับ เพราะว่า น้ำมันลูกปืนมันอยู่ในตลับ อยู่ในตลับของมันเลย เราไม่ต้องไปสนใจฮะ เราหยอดแค่ ถ้าตัวมันแต่ถ้าเป็นชิมาโน่น่ะ มันจะไม่มีระบบแม็กซิลหรือยี่ห้ออื่นอย่างเงี้ย เราหยอดนะ หยอดตรงนี้ติ๊กเดียว เอานิดเดียวพอนะฮะ อย่างเงี้ย ตรงนี้ผมหยอดจุดที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็อีกด้านหนึ่ง สาม แค่นี้พอนะ อ่า แต่ถ้าเป็นไดว่าที่เป็นระบบแม็กซิลนะครับ ผมจะใช้แค่จาระบีพอนะครับ อ่า เราใช้แตะแค่บางๆนะ ไม่ต้องเอาแบบว่าเป็นก้อนๆมานะ เอาแค่บางๆนิดเดียวนะฮะ อ่า ก็เนี่ยเคลือบแค่นี้พอ เคลือบในวงมันเฉยๆ ลูกปืนไม่ต้องมาหยดนะครับ แม็กซิลฮะ ไม่มีผลนะฮะ นี่แค่นี้ อ่า แล้วก็เอาจาระบีปาดตรงแกนเหล็กนะ ตรงแขน เอ่อ ตรงแกนมันนิดเดียว แตะนิดเดียว แล้วก็ตรงตามจุดที่มันเป็น เอ่อ เป็นเกลียวนะครับ อ่ะ แค่นี้ อ่ะ อย่างไอ้ตรงแขนเนี้ย ตรงไหนที่เป็นเกลียว เราก็เอาจาระบีแต้มๆไปนะครับ บางๆนะฮะ อย่าเป็นก้อนมานะ เป็นก้อนมาเดี๋ยว <laughs> เปลืองด้วยนะครับ อย่างตัวนี้ก็จะมีลูกปืนข้างในนิดนึง แล้วก็หยอดน้ำมันลูกปืนนิดนึง แค่นี้ อ่ะ แค่นี้เองนะฮะ แล้วก็ประกอบเข้าไป อ่าพอประกอบเสร็จแล้วนะ เหมือนเดิมครับ สเปรย์ซิลิโคนนะฮะ ฉีดเลยครับ ต้องฉีดเยอะนะฮะ เอาแค่บางๆเคลือบๆแค่นี้พอ แล้วก็เอาไปตากแดดไว้นะฮะ เอาไปตากแดด ตากแดดสักห้าถึงสิบนาทีนะ แล้วชั้นแล้วมันจะแห้ง แล้วก็เป็นชั้นฟิล์มปกป้องรอกเราได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ กระป๋องไม่กี่บาทครับ ซื้อไปเถอะ เออแค่นี้ แล้วก็มาเก็บงานเรานะครับ เก็บงานเหยื่อเรานะครับ อะไรที่โดนน้ำเค็มเนี่ยเช็ดให้หมดนะฮะ แต่คิดว่าเป็นสแตนเลสแล้วจะรอดนะฮะ สแตนเลสก็ขึ้นสนิมได้นะครับ อันนี้ไม่ต้องเหยียบไม่ต้องอะไรมากครับ เช็ดแห้งเก็บเข้าแค่นั้นพอ ไม่ต้องไปฉีดสเปรย์นะครับ เพราะมันลงน้ำฮะ ไม่สเปรย์ไม่ช่วยครับ ลงน้ำขนาดนั้น นี่ แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว อ่า ถ้าทำจริงๆอ่ะ โอ้ย สิบนาทีก็เสร็จแล้วครับ เสียเวลาแป๊บเดียว จะได้อยู่กับเรานานๆนะ อ่ะ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนว่ามันเป็นวิธีของผมนะครับ บางคนอาจจะมีวิธีที่ดีกว่า หรือว่าบางคนอาจจะถนัดอีกแบบนึงหรืออะไรยังไงก็ ก็ เอ่อ ก็แล้วแต่ครับ แต่ว่าอันนี้เป็นวิธีที่ผมใช้เนาะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนจะเอาไปใช้หรือว่าจะไปลองทำดูก็ ก็ลองได้นะฮะ ผมใช้มาวิธีนี้มาหลายปีละ ไม่ ก็ไม่เคยมีปัญหานะ โอเคหมด เออ ถ้าเมื่อไหร่รอกเราเริ่มรู้สึกว่าขึ้นมือนิดๆ หรือเรา เราใช้รอกเราประจำอ่ะ เราจะรู้ว่ามันเป็นยังไง วันนี้หมุนแบบนี้ พรุ่งนี้หมุนอีกแบบนึง เราจะรู้ เจ้าของจะรู้ทันทีเลยว่า เอ่อ จะต้องทำยังไงต่อนะ อันนั้นค่อยไปหาช่างนะ อันนั้นเป็นข้างในละ เราไม่ต้องไปทำเองนะฮะ ถ้าเราไม่มี ไม่มีความรู้นะ หรือไม่เคยทำนะ อย่าไปยุ่งนะ ข้างในอย่าไปแกะนะฮะ โห ซับซ้อนนะ ยิ่งกว่าเขาวงกตเองนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ ก็เท่านี้แล้วกัน อ่า ถ้าคลิปนี้พอจะมีประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตามผมหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้า อืม ก็ผมพยายามหาให้อยู่แหละ แต่มัน มันยากนะ มันยากจริง งานธรรมชาติเนี่ยมันยากมากๆเลย อ่ะ แต่ผมพยายามให้แหละ ไม่ต้องกลัวครับ เดี๋ยวต้องได้แน่นอน เดี๋ยวจะมีลงเรือ ลงเรือแยะ ลงเรือแยะ เดี๋ยวรอติดตามแล้วกันนะครับ โอเคครับ งั้นวันนี้พอแค่นี้ครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย